สวัสดีครับทุกท่าน ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังครับ ถ้าใครกำลังถือทองคำอยู่ในมือ ผมเชื่อว่าข้าวเที่ยงมื้อนี้คงจะอร่อยเป็นพิเศษ แต่สำหรับใครที่ยังลังเล หรือเพิ่งจะว่างมาดูจอ ต้องบอกว่า ตลาดทองคำวันนี้โหดกว่าที่คิดครับ ผ่านไปครึ่งวันแรก ราคาทองคำแท่งบ้านเรายืนบวกอย่างแข็งแกร่ง เปิดตลาดมาพุ่งพรวดเดียว หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ดันราคาขายออกไปแตะ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อย บาท เรียบร้อยแล้ว หลังจากเมื่อวานที่สมาคม ปรับราคาไป หนึ่งร้อยสอง รอบ จนฝุ่นตลบ มาเช้านี้ ราคาก็ยังดีดตัวขึ้นต่อแบบไม่เกรงใจใคร ท่ามกลางข่าวใหญ่ Government Shutdown ของสหรัฐ ที่ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงทันที คำถามสำคัญสำหรับช่วงบ่ายนี้คือ ไปต่อ หรือพอแค่นี้ แรงซื้อที่อัดเข้ามาเมื่อเช้า เป็นของจริงที่จะพาทองไทยไปทำ new high หรือเป็นแค่ bull trap ที่รอจังหวะคนเผลอช่วงบ่าย แล้วเทขายทำกำไร ใครที่กำลังคิดจะเข้าซื้อตอนบ่ายนี้ หรือใครที่กำลังคิดจะขายทิ้งเพื่อล็อกกำไร วางช้อนส้อมลงก่อน แล้วมาดูข้อมูลชุดนี้ครับ เพราะมันอาจจะช่วยรักษาเงินในกระเป๋าของคุณได้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์วิเคราะห์และอัปเดตความผันผวนของราคาทองคำอย่าลืมกดถูกใจ แชร์ และกดติดตามช่องพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณติดตามแนวโน้มทองคำได้ทันทุกจังหวะครับ
Slash ค่ะ
มาเช็คตัวเลขในกระดานกันชัดๆ อีกทีครับสำหรับราคาทองคำแท่งขายออกที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อย บาท และทองรูปพรรณที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท การดีดตัวขึ้นมาทีเดียว หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ตั้งแต่เปิดตลาดเช้านี้ มันคือหนังคนละม้วนกับเมื่อวานเลยครับจำภาพเมื่อวานได้ไหมครับ วันที่สมาคมค้าทองคำต้องประกาศปรับราคาไปถึง หนึ่งร้อยสอง รอบ นั่นคือสถิติความโกลาหลระดับประวัติศาสตร์ ที่ราคาเหวี่ยงขึ้นลงทุกไม่กี่นาที จนร้านทองแทบจะปิดรับซื้อเพราะตามราคาไม่ทัน แต่มาวันนี้จากที่ลงเหมือนลิฟต์ขาดเมื่อวาน กลับดีดตัวขึ้นเหมือนสปริง ใครที่เผลอขายหมู หรือตกใจขายทิ้งไปเมื่อวาน วันนี้คงนั่งมองตัวเลขด้วยความเจ็บใจ ความผันผวนระดับนี้ บอกได้คำเดียวว่า ตลาดกำลังเปราะบางอย่างหนัก และคำถามคือ อะไรกันแน่ที่เป็นเชื้อเพลิง ให้ราคามันระเบิดขึ้นมาได้ขนาดนี้ ในช่วงต่อไป เราจะข้ามไปฝั่งอเมริกาครับ ไปดูต้นตอของเรื่องนี้ ที่ทำให้ตลาดทั่วโลกต้องปั่นป่วน ข้ามมาดูฝั่งตลาดโลกกันบ้างครับ เพราะนี่คือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ราคาทองคำสปอตดีดกลับขึ้นมาหายใจรดต้นคอที่ระดับ สี่พันเก้าร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ คุณฟังไม่ผิดครับ มันบวกขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ในชั่วข้ามคืน ปกติทองวิ่งขึ้นลง สิบถึงยี่สิบ เหรียญเราก็ตื่นเต้นแล้ว แต่นี่พุ่งขึ้นมาระดับร้อยกว่าเหรียญ มันไม่ใช่เรื่องปกติเลยครับ มันเหมือนสปริงที่ถูกกดลงไปจนสุดเมื่อวาน แล้วดีดผึงกลับมาแรงๆ แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย การที่ราคาเทลงแรง แล้วงัดกลับแรงขนาดนี้ในเวลาสั้นๆ มันสะท้อนว่ามีมือที่มองไม่เห็น หรือกองทุนใหญ่กำลังเล่นเกมชักเย่อกันอย่างดุเดือด ฝั่งขายอยากทุบให้หลุดแนวรับ แต่ฝั่งซื้อก็สวนกลับทันควัน คำถามคือ ใครเป็นคนกดปุ่มซื้อมหาศาลขนาดนี้ และทำไมต้องซื้อตอนนี้ คำตอบซ่อนอยู่ที่ความเงียบจากฝั่งอเมริกาครับ ปกติแล้ววันศุกร์ต้นเดือนแบบนี้ นักลงทุนทั่วโลกจะต้องนั่งเฝ้าหน้าจอ รอตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือ เอ็น เอฟ พี เพื่อใช้เป็นเข็มทิศนำทาง แต่วันนี้จอว่างเปล่าครับ ข้อมูลหายวับไปกับตา เพราะหน่วยงานสถิติปิดทำการ เมื่อตลาดขาดข้อมูลสำคัญ เหมือนคนขับรถปิดตาขับท่ามกลางหมอกหนา ความไม่แน่นอนจึงพุ่งสูงปรี๊ด ตลาดเกลียดความไม่ชัดเจนที่สุดครับ พอไม่รู้ว่าเศรษฐกิจดีหรือแย่ เงินทุนเลยไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยง แล้ววิ่งกลับมาหาหลุมหลบภัยที่ชื่อว่าทองคำทันที แต่เดี๋ยวก่อน ความไม่แน่นอนนี้ มันไปกระตุกหนวดเสืออย่าง FED หรือธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาให้เปลี่ยนท่าทีด้วยหรือเปล่า ทำไมการไม่มีตัวเลขถึงกลายเป็นเชื้อเพลิงให้ราคาทองพุ่ง ตลาดมองเกมแบบนี้ครับ ปกติ FED หรือธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา จะใช้ตัวเลขจ้างงาน เป็นข้ออ้างหลักในการคงดอกเบี้ยสูง แต่พอรัฐบาลปิดทำการ ข้อมูลเงียบหายไป ตลาดเลยเดิมพันทันทีว่า FED จะไม่กล้าตึงใส่เศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นว่าดอกเบี้ยจะสูงและนาน เริ่มสั่นคลอนทันที นักลงทุนมองว่า FED เปรียบเสมือนคนขับรถที่ถูกปิดตา จึงอาจจำใจต้องผ่อนคันเร่ง หรือลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คิด เพราะประเมินสุขภาพเศรษฐกิจไม่ได้ และเมื่อดอกเบี้ยมีแนวโน้มลดลง ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำก็จะต่ำลงตามไปด้วย นี่คือตรรกะของ Wall Street ที่ทำให้เงินไหลกลับเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำทันทีที่ข่าวเงียบหายไปครับ แต่นี่ยังไม่ใช่ปัจจัยเดียวครับ ยังมีอีกตัวละครสำคัญที่อ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด และเป็นตัวช่วยดันราคาทองโลก นั่นคือค่าเงินดอลลาร์ อีกหนึ่งตัวละครเอกที่ทำให้ทองพุ่ง ก็คือค่าเงินดอลลาร์ครับ ที่เรามักเรียกว่า King Dollar วันนี้เสียทรงอย่างหนัก พอเกิดเหตุการณ์ government shutdown หรือความวุ่นวายทางการเมือง ความเชื่อมั่นในสกุลเงินดอลลาร์ก็เริ่มสั่นคลอน นักลงทุนทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามว่า ถือดอลลาร์ไว้จะปลอดภัยจริงหรือ จึงเกิดแรงเทขายดอลลาร์ออกมา เพื่อลดความเสี่ยง และกฎเหล็กของโลกการเงินคือ เมื่อดอลลาร์อ่อนค่า ราคาทองคำมักจะพุ่งสวนทางขึ้นเสมอครับ เพราะทองคำโลกถูกกำหนดราคาเป็นดอลลาร์ พอค่าเงินเขาเสื่อมค่าลง ราคาทองจึงต้องดีดตัวขึ้น เพื่อรักษามูลค่าที่แท้จริงเอาไว้ เงินทุนไหลออกจากความไม่แน่นอนของดอลลาร์ วิ่งเข้าหาหลุมหลบภัย ที่จับต้องได้อย่างทองคำ แต่นี่เป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมดครับสำหรับคนไทย เรายังมีตัวแปรลับอีกตัวที่ทำหน้าที่เหมือนคันเร่ง ช่วยดันราคาทองแท่งบ้านเราให้พุ่งทะยานยิ่งกว่าตลาดโลก นั่นคือค่าเงินบาทของเราเองครับ หันกลับมามองในบ้านเราครับ ตัวการสำคัญที่ทำให้ราคาทองไทยพุ่งแรงเวอร์วังขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ตลาดโลก แต่คือค่าเงินบาทครับ ตอนนี้เงินบาทของเราอ่อนค่าลงไปแตะระดับ สามสิบเอ็ด บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์ ซึ่งเจ้าค่าเงินบาทที่อ่อนยวบยาบแบบนี้ มันทำหน้าที่เหมือนคันเร่งเทอร์โบ ให้กับราคาทองคำในประเทศครับ ปกติแล้ว ถ้าทองโลกขึ้น เงินบาทมักจะแข็งค่าสวนทาง เพื่อถ่วงดุลราคาไว้ แต่รอบนี้ไม่ใช่ ทองโลกพุ่งแรง บวกกับเงินบาทที่อ่อนค่า มันเลยกลายเป็นแรงบวกสองเด้ง เหมือนเราได้โบนัสสองต่อครับ ต่อแรกจากราคาตลาดโลกที่แพงขึ้น และต่อที่สองจากค่าเงินบาทที่แลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยได้เยอะขึ้น นี่คือสาเหตุที่ทำให้ทองไทยเปิดกระโดดขึ้นมาถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถ้าเงินบาทเราแข็งค่ากว่านี้ เราอาจจะเห็นราคาขึ้นแค่หลักร้อยก็ได้ แต่ความโชคดีนี้มันมีที่มาที่ไป เป็นสูตรคำนวณที่ชัดเจนครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์วิเคราะห์และอัปเดตความผันผวนของราคาทองคำ อย่าลืมกดถูกใจ แชร์ และกดติดตามช่องพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณติดตามแนวโน้มทองคำได้ทันทุกจังหวะครับ slash ค่ะ มาลองผ่าตัดตัวเลข หนึ่งพันสี่ร้อย บาทที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อเช้านี้กันดูครับ ว่ามันมาจากไหนกันแน่ จากการประเมินคร่าวๆ แรงส่งหลักกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากราคาทองโลกที่กระโดดขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ครับ นี่คือเครื่องยนต์หลักที่ฉุดกระชากราคาขึ้นมาอย่างรุนแรง ส่วนอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ คือของแถมจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาอยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ด บาท แปดสิบห้า สตางค์ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันนี้เงินบาทเราแข็งโป๊กอยู่ที่ สามสิบ บาทถ้วน การขึ้นครั้งนี้อาจจะหยุดอยู่ที่แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ดังนั้น ส่วนต่างอีกเกือบ สี่ร้อย บาทที่เราเห็นเพิ่มขึ้นมา คือผลพลอยได้จากค่าเงินล้วนๆครับ มันเป็นเหมือนดาบสองคม ที่ทำให้คนที่มีทองยิ้มแก้มปริ แต่คนที่จะซื้อเข้าต้องปาดเหงื่อ และที่สำคัญ กราฟเทคนิคกำลังส่งสัญญาณเตือนว่า เราอาจจะกำลังยืนอยู่บน ปากเหวที่น่าหวาดเสียวครับ มาดูกราฟเทคนิคกันบ้างครับ ใครที่ดูกราฟเป็นจะเห็นว่า จุดที่ราคามันเด้งกลับขึ้นมาเมื่อคืน คือที่ระดับ สี่พันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ตรงนี้เปรียบเสมือนกำแพงเหล็ก หรือแนวรับสำคัญทางจิตวิทยา ที่รับแรงกระแทกเอาไว้ได้อยู่หมัด หลังจากที่ราคาร่วงลงมาอย่างหนักจากยอดดอย ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ ลงมาถึงตรงนี้ กราฟมันฟ้องว่าเข้าเขตขายมากเกินไป หรือ Oversold อย่างรุนแรงแล้วครับ เปรียบเหมือนเรากดลูกบอลลงน้ำลึกๆจนสุดแรง พอเราเผลอปล่อยมือ ลูกบอลมันก็ต้องดีดตัวพุ่งขึ้นมาเหนือผิวน้ำแรงๆ เป็นธรรมดา แต่นี่แหละครับคือจุดวัดใจ การเด้งขึ้นมารอบนี้ นักวิเคราะห์มองว่าเป็นแค่ technical rebound หรือการเด้งทางเทคนิคระยะสั้น มากกว่าจะเป็นการกลับตัวเป็นขาขึ้นจริง ๆ มันอาจจะเป็นแค่การพักหายใจก่อนจะดำดิ่งลงต่อ และที่น่ากลัวกว่ากราฟ คือกับดักที่ซ่อนอยู่หน้าร้านทองตอนนี้ครับ นั่นคือส่วนต่างราคาที่ถ่างกว้างผิดปกติ สิ่งที่น่ากลัวกว่าราคาลง คือส่วนต่างราคาที่ถ่างกว้างขึ้นครับ สังเกตหน้ากระดานร้านทองให้ดีๆ ปกติส่วนต่างราคาซื้อกับราคาขาย จะห่างกันประมาณ หนึ่งร้อย บาทตามมาตรฐาน แต่นาทีนี้ ร้านทองหลายแห่งอาจขยายช่องว่างนี้ออกไปกว้างกว่าเดิมครับ ทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ก็เพราะบทเรียนจากเมื่อวานที่ราคาเหวี่ยงนรกแตกถึง หนึ่งร้อยสอง รอบในครับ ร้านทองเขาก็กลัวเจ็บตัวเหมือนกัน ในภาวะที่ตลาดโลกผันผวนหนัก และไร้ทิศทางเพราะขาดข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐ แบบนี้ ร้านทองมีความเสี่ยงที่จะรับซื้อของแพง แล้วราคาตลาดโลกทุบลงแรงๆ ในไม่กี่นาทีต่อมา การถ่างสเปรดคือเกราะป้องกันตัวของเขาครับ เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง แต่นี่คือข่าวร้ายสำหรับคนซื้อครับ เพราะมันหมายความว่า ต้นทุนของคุณจะสูงขึ้นทันทีโดยไม่รู้ตัว และมันจะนำไปสู่ความเสี่ยงที่ผมจะพูดในหัวข้อถัดไปสำหรับนักเก็งกำไรระยะสั้น หรือสายซิ่งที่กะจะซื้อเช้าขายบ่าย งานนี้หินครับ เพราะส่วนต่างราคาที่ถ่างกว้างขึ้น มันคือการเพิ่มจุดคุ้มทุนของคุณให้สูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ลองคิดภาพตามนะครับ ปกติถ้าราคาทองขึ้นแค่ หนึ่งร้อย บาท คุณก็อาจจะเท่าทุนหรือเริ่มกำไรแล้ว แต่ในสถานการณ์ที่ร้านทองป้องกันความเสี่ยงแบบนี้ คุณอาจจะต้องลุ้นให้ราคาโลกพุ่งขึ้นไปอีก สองร้อยถึงสามร้อย บาท ถึงจะเริ่มเห็นกำไรบาทแรก นี่คือกับดักที่เรียกว่า ซื้อแพงขายถูกครับ คุณจำใจต้องซื้อในราคาพรีเมียมที่บวกค่าความเสี่ยงไปแล้ว แต่เวลาจะขายคืน ร้านเขาก็รับซื้อแบบ discount หรือกดราคาลงเพื่อกันความเสี่ยงของเขาเอง ผลก็คือ ถ้ากราฟแค่อ่อนตัวลงนิดเดียว หรือแค่ราคานิ่ง ๆ คุณจะขาดทุนเข้าเนื้อทันที และเจ็บหนักกว่าปกติ เหมือนเรากำลังวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนที่สวนทางลงมาครับ เหนื่อยฟรี และมีโอกาสเจ็บตัวสูง แล้วบรรดาขาใหญ่ กองทุนระดับโลก เขามองเกมนี้ยังไง เขาจะกล้ากระโดดเข้าใส่เหมือนรายย่อยไหม มาดูมุมมองของขาใหญ่กันบ้างครับ ในขณะที่รายย่อยกำลังตื่นเต้นกับแท่งเทียนสีเขียว กองทุนระดับโลกกลับมองต่างมุมอย่างสิ้นเชิงครับ กูรูจากสำนักดัง ๆ อย่าง Osiris หรือ เอ็ม ที เอส Gold ประเมินตรงกันว่านี่มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็น Bull Trap หรือกับดักกระทิงครับ การดีดตัวขึ้นมาแรงๆ รอบนี้ เขาไม่ได้มองว่าเป็นสัญญาณซื้อเพื่อถือยาว แต่กลับมองว่าเป็นโอกาสทองในการขายทำกำไร หรือระบายของที่ติดดอยอยู่ออกมาต่างหาก ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น เพราะภาพใหญ่ยังไม่เปลี่ยนครับ ดอกเบี้ยโลกยังเป็นขาขึ้นแบบ higher for longer ค้ำคออยู่ การที่ราคาดีดขึ้นมาแถวแถว สี่พันเก้าร้อย ดอลลาร์ มันเป็นแค่การเด้งเพื่อลงต่อ ในมุมมองของนักเทคนิค แทนที่จะไล่ราคา กองทุนใหญ่ ๆ เขากลับใจเย็น แล้วไปตั้งรอรับของถูกลึกกว่าเดิม ที่ระดับ สี่พันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ นู่นเลยครับ นี่คือสัญญาณเตือนว่า อย่าเพิ่งไว้ใจตลาดครับ เพราะงานเลี้ยงนี้อาจเลิกไวกว่าที่คิด แล้วสัปดาห์หน้ากราฟจะวาดลวดลายแบบไหน ผมมีสองฉากทัศน์ หรือ scenario มาให้เตรียมรับมือครับ มาดูฉากทัศน์แรกที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุดครับ ผมเรียกว่า rebound และ drop หรือขึ้นเพื่อลงต่อ ราคาทองโลกมีโอกาสจะไต่ระดับขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญ แถวแถว สี่พันแปดร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ตรงนี้แหละครับคือโซนสังหารที่แรงเทขายทำกำไรจากกองทุน จะถาโถมออกมาอย่างหนัก สำหรับราคาทองไทย ช่วงต้นสัปดาห์หน้า เราอาจจะเห็นราคาเริ่มตื้อๆ หรือแกว่งตัวออกข้าง ไม่ได้พุ่งแรงหวือหวาเหมือนเมื่อเช้าแล้วครับ เพราะแรงส่งเริ่มหมด และค่าเงินบาทอาจเริ่มนิ่ง คำแนะนำจากกูรูอย่างออซิริสชัดเจนมากครับ ถ้าเห็นราคาขึ้นไปชนเพดานแถวแถว สี่พันเก้าร้อยสามสิบ ให้มองว่าเป็นจังหวะ ขายลดพอร์ต หรือระบายของที่ติดดอยอยู่ออกมาครับ อย่าเพิ่งเคลิ้มไปกับสีเขียว เพราะถ้าพลาดจังหวะนี้ คุณอาจต้องถือยาวข้ามปี แต่ถ้าโชคร้ายกว่านั้น ถ้าแนวรับสำคัญรับไม่อยู่ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นในฉากทัศน์ที่สอง มาดูฉากทัศน์ที่ สอง ที่ทุกคนไม่อยากให้เกิด แต่ต้องเผื่อใจไว้ครับ เรียกว่า Deep Correction หรือการปรับฐานลึก จุดตายอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ถ้ามีข่าวร้ายมาซ้ำเติม หรือดอลลาร์กลับมาแข็งค่าจนราคาทองหลุดแนวรับสำคัญนี้ เตรียมตัวดิ่งพสุธาครับ แรงเทขายจะออกมาแบบ Panic Sell อีกรอบ เป้าหมายถัดไปที่กูรูอย่าง Shining Gold มองไว้ ไม่ใช่แค่ลดลงหลักร้อย แต่ลึกไปถึง สี่พันสี่ร้อยสิบ หรือเลวร้ายสุดที่ สามพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ ในระยะกลาง หายไปเกือบพันเหรียญนะครับ ถ้าภาพนี้เกิดขึ้นจริง ต่อให้เงินบาทอ่อนค่าแค่ไหน ก็อุ้ม ราคาทองไทยไม่อยู่แน่ ๆ ราคาในประเทศมีสิทธิ์ร่วมกรูดตามตลาดโลกอย่างรุนแรง แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสสำหรับคนที่มีเงินเย็นเจี๊ยบ นี่คือจังหวะรอช้อนของจริงครับ อย่าเพิ่งรีบเอามือไปรับมีดที่กำลังตกลงมา ให้รอจนฝุ่นจาง แล้วค่อยเข้าเก็บของถูกครับ และบทสรุปสุดท้าย เราควรวางกลยุทธ์ยังไงดีในสัปดาห์หน้า สรุปกลยุทธ์สำหรับสัปดาห์หน้า ผมขอนิยามสั้นๆว่า ตั้งการ์ดสูงแล้วดูเชิงครับ การดีดตัวขึ้นมาแรงๆรอบนี้ ให้มองเป็นโอกาสทองในการแก้พอร์ต ใครที่ติดดอยอยู่ นี่คือจังหวะสวรรค์ โปรดให้คุณได้ ออกของ หรือลดภาระขาดทุนลงบ้าง อย่าเพิ่งรีบ all in หรือทุ่มหมดหน้าตักตามอารมณ์ตลาด เพราะความเสี่ยงขาลงยังรออยู่เพียบสำหรับคนที่มีเงินสด ความอดทนคือกุญแจสู่ความรวยครับ ตลาดมีแนวโน้มจะผันผวนแบบซึมลง หรือ sideway down ให้ใจเย็นๆ รอจนกว่าฝุ่นจะจาง หรือรอเก็บของดีราคาถูกที่โซนลึกๆ จะปลอดภัยกว่ามากครับ สุดท้ายนี้ คุณคิดว่าการขึ้นครั้งนี้เป็นของจริง หรือของปลอม พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่า ขึ้นจริง หรือกับดัก และถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลลึกๆ ที่ช่วยรักษาเงินในกระเป๋าคุณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ